สวัสดีค่ะ พ่อแม่เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีคุณครูแม่เหมียวเด้อค่ะ มื้อนี้เช้าวันพุธที่ 6 มีนาคม 2567 ปัดโธ่ ครูแมวเหมียวแต่งตัวเท่แท้ สิไปไสน้อมื้อนี้ <laughs> ขับรถฟ้าวเนาะเจ้าไปแต่เด้อค่ะ มื้อนี้เช้ากว่าทุกมื้อเลยนะ เพราะว่าจะพานักเรียนไปเข้าค่ายวิชาการอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครเนาะค่ะ พากันขึ้นรถเอวได้มื้อนี้ ขึ้นรถเอว โอ้ย นักเรียนม่วนหลายค่ะ ขึ้นรถเอว เพราะว่าปกติแล้วก็คือขึ้นรถกับผู้ปกครองเนาะ อันนี้ได้ขึ้นรถเอวคันใหญ่ๆ ไปกับหมู่เป็น 40-50 คนก็ดีใจนะคะ กรี๊ดกร๊าดตามวัย คึดพ้อเด้ คันว่ารถเอวนี่คือบ้านน้องมานะเนาะ สมัยตะกี้คุณครูเที่ยวไปบ้านหนองสะไนสอนหนังสือเทิงภู เช่นเดียวกันกับไปบ้านสวนสวรรค์นี่ล่ะ ก็เห็นรถเอวบ้านอำเภอภูพานนะคะ ขับรถขึ้นมาก็ออนซอน ออนซอน ครูก็สมัยเป็นเด็กน้อยก็ขึ้นรถสองแถวเนาะ ขึ้นรถสองแถวอันมาสด้าน้อยนะ มีคันเดียว สมัยตะกี้มีคันเดียวก็ขึ้น ขี่หลังคงหลังคาเกาะข้างเกาะหยัง อันไผเคยก็ใต้คลิปนี้ก็ได้เด้อ บัดอยู่มามื้อหนึ่งมันละเกิดอุบัติเหตุ <laughs> เกิดอุบัติเหตุ ครูแม่เหมียวก็ได้รับบาดเจ็บเด้ ก็ถือว่าหนักอยู่ ปวดหลังฮอดคุมื้อนี้ล่ะเนาะค่ะ ก็ไปเอ็กซเรย์แล้ว แต่บอกว่าบ่เป็นหยัง แต่ว่าก็เจ็บโต เจ็บกระดูก เจ็บปวดหลังมาฮอดคุมื้อนี้ ก็บ่แน่ใจว่าจากตรงนั้นบ่เนาะค่ะ เป็นมาแต่น้อยเลยเด้ค่ะ เห็นบรรยากาศเด็กน้อยที่จะไปมื้อนี้ คิดพ้อมื้อนั้นก็เห็นรถที่ขึ้นไปก็เป็นรถทางบ้านมานะนี่ล่ะนะคะ เป็นรถเอวที่รับส่งนักเรียนจากเทิงภูพานลงมาคันใหญ่ๆ หกล้อนะคะ ก็นึกถึงภาพไปดอกตะกี้ สมัยตะกี้บักหล้ามานะลงมาในเมืองเนาะ บ่ได้มีรถส่วนตัว ก็คือสิขี่รถเอว ขี่รถโดยสารนี่ล่ะลงมา ลงมาเที่ยวในเมืองสกลนคร มาซื้อข้าวซื้อของ มาเที่ยวห้าง นานๆ มาทีหนึ่งนี่ก็สิยากลำบาก คือคันสิมาเที่ยวในเมืองนี่ก็สิม่วนตอนแต่งตัวออกมาแต่เฮือนนี่ล่ะนะคะ เพราะว่าม่วนดีดาถ่ารถเนาะ รถกายรถผ่าน ม่วน มันถ้าฮอดในเมืองแล้ว ซื้อข้าวซื้อของแล้ว โอ้ย เมื่อยหิ้วตะอือตะแอะ คือสิคอแงกคอแงน <laughs> กว่าสิฮอดเฮือนฮอดซานน่ะนะ ก็เลยเล่าให้ฟังว่าบรรยากาศเป็นแบบใด คึดพ้อบักหล้านะคะ เห็นภาพที่เพิ่นออกมาในช่วงของดาวรุ่งแม่นบ่คะ ช่วงของพระเอกดาวรุ่งออกมา เพิ่นก็จูงมือกันกับพี่ต้นน้ำ ซึ่งเป็นภาพที่เฮาเห็นทุกมื้อทุกมื้อ อันนี้คือความน่ารักเนาะ อ้ายน้องประคับประคองแล้วก็ฮักแพงกัน ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆ ที่เฮาเห็นในวงการหมอลำ แล้วก็ศิลปินหลายๆ คนที่เฮาชื่นชอบว่าความฮักความแพง การเอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกัน ก็เฮ็ดให้เฮามีภาพประทับใจนะคะ อยู่นำกันซอยส่งเสริมสนับสนุน คนจะดัง คนจะปังนี่มันอยู่ที่ตัวเฮาเนาะค่ะ เรียนรู้ฝึกฝนไป เห็นน้องมานะไปเรียนฮ้องเพลง เอ้ย เรียนฮ้องเพลง หัดกลอนลำกับพ่ออาทิตย์ พ่อยงยุทธนะคะ เห็นบ่ล่ะ เฮาก็ต้องเรียนรู้ ถ้าเกิดเฮาบ่เรียนรู้ เฮาก็ว่าเฮาฮ้องม่วนอยู่ แต่ว่ามันบ่ถืกทำนอง บ่ถืกกลอนลำของเพิ่น ก็ต้องพัฒนาเจ้าของ ศิลปินที่เฮาชื่นชอบแต่ละคนแต่ละคน ถ้าเห็นภาพที่เพิ่นฝึกฝนเจ้าของ เรียนรู้ตนเองอยู่ บ่ได้หยุดนะคะ บ่ได้พักผ่อน บ่ได้หยุด บ่ได้หย่อนนะคะ ก็จะเห็นผลงานดีๆ ออกมาเรื่อยๆ แม้กระทั่งแดนเซอร์เนาะ เวลาเพิ่นไปถึงหน้างาน เพิ่ง ก็เห็นบรรยากาศครูปอ เพิ่นไปซ้อมไปสอนนะคะ ว่าเป็นจังหวะแบบใด หมุนโตหม่องใด แล่นหม่องใด แม่นบ่คะ นั่นก็คือเฮาให้เห็นว่าทุกคนถึงแม้จะมีการแสดงทุกมื้อ พื้นที่แต่ละพื้นที่ก็ต้องมีการเตรียมการ เพราะว่าวงสาวน้อยเพิ่นมีการแสดงทุกมื้อทุกคืนเด้ สิซ้อมอยู่ไสล่ะ คันบ่ซ้อมอยู่หลังเวที เตรียมงานอยู่ในสถานที่ที่จะทำการแสดงนะคะ นี่ก็คือเฮาจะเห็นว่าทุกคนจะเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่จะประสบความสำเร็จ ก็อยู่ที่ความพยายามความตั้งใจของแต่ละคน ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ประสบความสำเร็จ โซเฟียก็เนาะ กำลังจะเป็นนักเรียน ม.1 นะคะ ก็พยายามเด้อ ให้เรียนให้ดี แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานก็ให้เด่นนะคะ ให้กำลังใจน้องฮักแพง พี่อุ๋งอิ๋งนี่บ่ห่วงเพิ่นดอกเนาะค่ะ เพิ่นลอยลมบน เฮ็ดจั่งใด แค่ลมหายใจก็สิว่าม่วนแล้วล่ะ คู่มื้อนี้เนาะ เพราะว่าเขาชื่นชอบเพิ่นนะคะ ดังๆ ปังๆ ต่อไปนะคะ พ่อแม่ FC ทุกคนก็รอให้กำลังใจนะคะ เอา ท้ายคลิปนี้ก็ฟังเพลงม่วนๆ นะคะ เอาเพลงหยังดีเนาะมื้อนี้ ให้กำลังใจทุกคน โชคดีในการทำงาน เดินทางปลอดภัย ปลอดภัย คุณครูแม่เหมียวก็สิไปม่วนๆ ไปยาวๆ กับนักเรียนนะคะ โอ้ย แต่ละสิฮ้อนแดด <laughs> เฝ้าเบิ่ง เฝ้าติดตาม แล้วก็ติดตามอยู่ในช่องยูทูบ เดี๋ยวคุณครูเห็นกิจกรรมหยังก็เฝ้าให้กำลังใจกันเนาะ อยากให้เห็นว่าการทำงานครูเป็นแบบไหน เอ้า ฟังเพลงม่วนๆ นำกันนะคะ ครึกครื้นในตอนเช้าๆ นะคะ ไปทำงาน เดินทางปลอดภัย โชคดีมีชัยนะคะ สวัสดีค่ะ
บอกสิมารับ มารับ มารับ บอกสิมารับ มารับ มารับ บอกสิมารับ มารับ มารับ บอกสิ มารับมารับมารับ แต่งโตตั้งแต่ตี 5สายสายอายสิมาสิพาไปเบิ่งหนัง แม่บอกล้างถ้วยกะบ่ฟัง แม่บอกซักผ้ากะบ่ฟังลาสิไปเบิ่งหนังถ่ายอายมารับ บอกสิมารับมารับมารับ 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 คุ้มเหนือเขาเปิดร้านไม่ฉลองกันบักใหญ่ร้านหมูกระทะ ได้ยินข่าวท้องห้องแล้วล่ะน้องบ่ได้กินนานแล้วนะอยากกินหมูกระทะบอกให้อายมารับ บอกให้มารับมารับมารับ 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 ได้ยินเสียงเขาเปิดเครื่องไฟหมอลำบ้านใดใจมันเต้นตึบตับ เสียงอีสานสาวน้อยมาบอกครับ สิไปเต้นหน้าให้มันยับถ้าไอมารับมารับมารับ บอกให้มารับมารับมารับ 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 รอไอ้มาตั้งนานโดนไอ้ช่างบ่เหลือตนคนท่าบางบ่นอประตูหัวเปิดท่าอยู่ทอลอประตูเฮือนเปิดท่าอยู่ทาลอไอ้ไปอยู่ใส่นอคือจังบ่มารับ บอกให้มารับมารับมารับ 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 มารับทำเม เย้ คุ้มเหนือเขาเปิดร้านไม่ฉลองกันบักใหญ่ร้านหมูกระทะ ได้ยินข่าวท้องห้องแล้วล่ะน้องบ่ได้กินนานแล้วนะอยากกินหมูกระทะบอกให้อายมารับ บอกให้มารับมารับมารับ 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 ได้ยินเสียงเขาเปิดเครื่องไฟหมอลำบ้านใดใจมันเต้นตึบตับ เสียงอีสานสาวน้อยมาบอกครับ สิไปเต้นหน้าให้มันยับถ้าไอมารับมารับมารับ บอกให้มารับมารับมารับ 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 รอไอ้มาตั้งนานโดนไอ้ช่างบ่เหลือตนคนท่าบางบ่นอประตูหัวเปิดท่าอยู่ทอลอประตูเฮือนเปิดท่าอยู่ทาลอไอไปอยู่ใส่นอคือจังบ่มารับ บอกให้มารับมารับมารับ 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 มารับ ทำเม เย้